ตอนเย็นก็กิน MK เมื่อเช้ากินพิซซ่า กิน MK กันนะคะ อ่าวันนี้กินที่บ้านที่ห้องเราเลยใช้มือนะคะ มีเป็ดด้วย น้ำจิ้มแซ่บๆ เป็ดด้วย แล้วก็อันนี้ทะเลเรายังไม่ได้ลง อ่า ทะเล เดี๋ยวนะ ทะเล มีหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีโหสไลด์อยู่นะคะ ก็มีปลาค่ะ มีปลา เดี๋ยวค่อยลง ปิดแป๊บหนึ่ง ตัวหนังสือเดินไหมลูก ดูด้วยนะ
ฟังฟังดู
ตาส่งไม่ต้องถือสากันนะ อุ้ยกลัวตัวนี้แตกจังเลย สุกแล้วลูกกินได้แล้ว
คือก็
อ่า ตั้งกล้องเลย มานะคะ มากินเลย ตอนนี้สุกแล้ว เดี๋ยวแม่จะปิดไฟนะ มันเดือดฟึบฟึบฟึบกลัวตัวนี้ระเบิด อ้าว ทำไมกดไม่ได้ อ๋อ หมุนเอา ป้ามา
ว่าไง
อ่ะพี่แซน อ่ะพี่แซนตัก เอาหมดเลย
ป้านี่เอาไม่ก็ดีว่ากินเลย
ป้าไม่กินเหรอ
อืมกินเลย พ่อวันเกิดเกิดแม่ เสาร์ที่แล้วก็วันเกิดแม่
หนูเหยียบมาฝั่งนี้ด้วยลูกเหยียบมาตรงเนี้ย ไม่ได้เดินก็ ไม่ได้เดิน เดี๋ยวมาหนูเหยียบแยกน้ำจิ้มหรือยัง โอเค ลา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  ป้ากินสุกี้ค่ะ ป้าต้องดังๆป้าหูตึงนะแซนป้าหูตึงมากเลยรู้เปล่า กินสุกี้ค่ะ ป้ากินสุกี้ค่ะ น่ะหูตึงแกไม่ค่อยได้ยินแต่จะมองหน้ามันพูดอะไรมันว่ากูหรือเปล่า แซวอ่ะร้อนมากเลยนะบอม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 อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เสร็จ ค่อย ถ้ากินกุ้งหนูก็เอาลงนะ จะวางตรงนี้นะ กินเป็ดกัน เป็ดนะคะ ว้าว พี่เป็ดอันนู้นนะ เดี๋ยวรอนะนะ
ไม่คนละอย่าง
คนละอย่างเอาแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะก็ลองแล้วที่มันมันเป็นอะไร
เป็นเป็ดนี่แหละไปเถอะไม่เป็นไร เป็นยังหลงด้วยแม่ด้วยนะ โอ้ยมึงอย่างนี้บ่อีนี่ นี่จ้า ดูกันนะคะ แต่เห็นถ้วยเห็นหม้ออยู่ใช่ไหม อืม เห็นไหม
อืม
เออ แอบนิดเดียว ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องอาย
ตัก ตักน้ำ
อืม หน่อยก็ได้ อืมอืม อืม กินเลย เอากุ้งใส่กินนะลูก อืม
เขาอุ่นหม้อแบบเดียวหม้อไปเลย กินคนเดียวที่หม้อไปเลย
ใช่มีแต่ปนแม่งแข้ง เป็นจังได้อยากกินแต่ปนแม่งแข้ง ตักเลยลูกตักเลย กินเป็ดอือหือ พี่ปอน เอาลูกอ่ะ เลย กินที่บ้านชิวๆนะจ๊ะทุกคน พันนี้ลูกพันเอาพันเอา ไม่พันมันจะดีดปาก
หมูปิ้งกินหมูต้ม
อืม อืม